โอเคครับ วันนี้มาดูแปลงโฉมนะครับ Ford ที หก นะครับ เดี๋ยวแปลงหน้าเป็น เอ็ม ซี ครับ เดี๋ยวกำลังดำเนินการ รื้ออะไหล่เก่าออกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับ มาชม M Ford ที หก นะฮะ ตอนนี้แปลงโฉมเป็น เอ็ม ซี หน้า เอ็กซ์ แอล ที ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็เปลี่ยนฝากระโปรงฮะ แก้มข้างซ้ายขวา ไฟหน้าครับ กระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะครับ อ่าครับผม อันนี้คือทางอู่ทำสีอะไหล่ไว้รอนะครับ แล้วก็ นัดลูกค้าเข้ามาติดตั้งนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ท่านสนใจท่านลูกค้าที่แฟนฟอร์ดแฟนฟอร์ดนะครับ สนใจ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ มิลินเซอร์วิสนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก หรือไม่ก็ติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ มิลินเซอร์วิสนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ